ยุทธ์หุ้นค่ะ ประจำวันที่ 30 ตุลาคม 2557 นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้เราคาดว่าน่าจะเห็น ความผันผวนอยู่ในกรอบต่อไปนะคะ ถึงแม้ว่าน่าจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อได้นะคะ แต่เราก็อยากให้ระวังเรื่องแรงขายทำกำไรสลับในลักษณะของการ Sell on Fact ตามมานะคะ หลังจากที่การประชุมที่ทุกคนรอคอยก็คือการประชุม FOMC ของเฟดเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ ในช่วง 2 วันที่ผ่านมาเนี่ย ก็ถือว่าแถลงการที่กล่าวออกมาก็เป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้นะคะ ก็คือมีมติในการยกเลิกตัวมาตรการ QE ที่เหลือทั้งหมดนะคะ ก็เป็นไปตามแผนเดิมนะคะที่ได้วางเอาไว้นะคะ ส่วนเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าคาดยังไม่มีการส่งสัญญาณใดๆออกมานะคะ ตรงนี้ก็ถือว่ามองว่าไม่ได้มีเซอร์ไพรส์ให้กับตลาดนะคะ factor ที่ ดูมีความชัดเจนขึ้นในระดับหนึ่งเนี่ยก็ถือว่า คงจะทำให้นักลงทุนเนี่ยน่าจะพยายามมองหาตัว factor อื่นๆที่จะเข้ามามีอิทธิพลต่อตลาดต่อไปนะคะ ซึ่งน้ำหนักจากปัจจัยภายนอกตอนนี้ก็คงอยู่ที่ตัวข้อมูลเศรษฐกิจของทางสหรัฐอเมริกาเองนะคะ เพราะว่าก็ทุกคนก็ยังคงจับจ้องอยู่กับการเติบโตของเศรษฐกิจโลกนะคะ แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าส่วนหนึ่งก็คงจะต้องดูการขยับตัวของตัวเศรษฐกิจทั้งของสหรัฐยุโรปแล้วก็จีนนะคะ ซึ่งเป็นประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่นะคะ ในช่วงนี้เนี่ยของทางสหรัฐอเมริกาเองต้องบอกว่าตัวเลขเศรษฐกิจหลายตัวถือว่าออกมาค่อนข้างที่จะ ดีนะคะ ก็การจ้างงานถือว่าอยู่ในระดับดีนะคะ ที่รอลุ้นในสัปดาห์นี้จะเป็นตัวเลข GDP นะคะ ไตรมาสที่ 3 ของสหรัฐนะคะ ซึ่ง ก็จะประกาศในวันนี้นะคะ ก็คงต้องเป็นอีกตัวเลขหนึ่งเป็นตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญอีกหนึ่งตัวที่ตลาดให้ความสนใจอยู่นะคะ ส่วนในฝั่งยุโรปกับจีนเนี่ยค่อนข้างให้สัญญาณการชะลอตัวลงนะคะ ตลอดช่วงที่ผ่านมาก็ยังถือว่าเป็นหนึ่งในความกังวลใจของนักลงทุนมาโดยตลอดนะคะ เพราะว่าผลกระทบที่จะมีต่อการชะลอตัวลงของเศรษฐกิจโลกเนี่ยน่าจะยังคงกดดันแล้วก็ครอบงำตลาดการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงอยู่นะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยในระยะสั้นถือว่าเรามองว่า ตัวดัชนีก็ยัง ดูไม่เสียหายมากนักนะคะ ถึงแม้ว่าอยู่ในกรอบของการพักตัว แต่ว่าก็ไม่ได้ทำโลใหม่นะคะ มีการดีดตัวขึ้นด้วยซ้ำเมื่อวานนี้ แต่ว่าความผันผวนในระหว่างทางต้องยอมรับว่าค่อนข้างเยอะ เพราะว่าไม่ได้มี factor ที่ดูมีความโดดเด่น หรือว่าเป็น factor ใหม่เข้ามาผลักดันให้เห็นการฟื้นตัวที่แรงๆ หรือว่าการย่อตัวลงไปโดยแรงเช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้แรงซื้อขายของนักลงทุนต่างชาติกับสถาบันเนี่ยก็ถือว่า ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดู ไม่ได้มีความชัดเจนมากสำหรับต่างชาติที่ขายมาโดยตลอดนะคะ ก็เริ่มกลับเข้ามาซื้อบ้างบางส่วนนะคะ แล้วก็อยู่ในส่วนของตลาดอนุพันธ์ด้วยนะคะ ส่วนสถาบันเนี่ยค่อนข้างที่จะ อยู่ในฝั่งซื้ออยู่แล้วนะคะ ในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยเราถือว่า sentiment ถือว่าค่อนข้างจะดีขึ้นรอลุ้นที่1565 ว่าวันนี้สามารถจะยืนอยู่ได้หรือเปล่า แล้วค่อยขยับพอร์ตขึ้นนะคะ จากเดิมที่เราให้ถือแค่ 15% ก็ค่อยๆขยับขึ้นมา step by step นะคะ ให้ ปรับเพิ่มขึ้นมาที่ 30% นะคะ แล้วก็ค่อยปรับเพิ่มขึ้นต่อไปนะคะ ถ้ามีการดีดตัวขึ้นไปมากกว่านี้ แต่ถ้า ตลาดเนี่ยไม่สามารถที่จะยืนเหนือ 1565 ได้เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะย่อตัวลงมาถือว่าเป็นจุดทำกำไรที่ค่อนข้างดีนะคะ หุ้นที่ เราแนะนำในช่วงนี้ยังคงเน้นที่ earning season อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเน้นเก็งกำไรหุ้นผลประกอบการเด่นเป็นหลักนะคะ หุ้นที่ติด cash balance นะคะ มีปริมาณค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ นักลงทุนที่เก็งกำไรระยะสั้นก็ควรจะใช้ความระมัดระวังค่อนข้างเยอะที่ติดไปแล้วนะคะ มีตัว Ever นะคะ RPC นะคะ ABC M-Link นะคะ CSS นะคะ KC EE นะคะ CCN Genco War 1 Loxley Warrant นะคะ แล้วก็ Thai War 2 ค่ะ ส่วนตัวที่มีโอกาสครบเกณฑ์ Cash Balance ที่ควรจับตามองนะคะ คือตัว BTC นะคะ IEC นุสานะคะ S RCI นะคะ WAT นะคะ Ocean แล้วก็ SPVI ค่ะ ในกลุ่มหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะ เมื่อวานมี Take Profit 1 ตัวนะคะ ก็คือตัว KTB ค่ะ ส่วนตัวอื่นให้ถือสถานะต่อไปนะคะ แล้วก็ในส่วนของคู่ Pair Trade นะคะ อยู่ในทำนองเดียวกันสำหรับคู่ Advanced DTAC นะคะ ยังคงสถานะต่อค่ะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ